ค่ะ ยายใสสิพามาเบิ่งอันต้นกล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้าอีหยังเนาะ เขาเอิ้นว่าน้ำว้าอ่องบ่ นี่ล่ะ ยายใสบ่มั่นใจนะคะ บ่มั่นใจ เอามาปลูกได้ประมาณเท่าไหร่เนาะ ส่ำว่าปีหนึ่ง ปีหนึ่งแล้วล่ะค่ะ ปีหนึ่งค่ะ ตอนแรกซ่องสิบ่รอดเนาะค่ะเนาะ บัดนี้ฝนมาหว่างปีกายเนี่ยก็เลยรอด ตอนแรกซ่องสิบ่คืน บ่คืออะนะคะ บัดนี้ละฝนมาแล้วติด บาดนี้กำลังงามแล้วค่ะเนาะ ต้นนั่นเป็นกล้วยอัน กล้วยเอาไว้ตำนะ ต้นอีกต้นหนึ่งเนาะ แต่ว่าต้นนี้นะ ต้นนี้นี่ เขาสิเป็นกล้วยพันธุ์เตี้ยพันธุ์แคระเนาะค่ะเนาะ กล้วยน้ำว้าแคระเพิ่นว่า ต้นบ่สูงค่ะ ต้นบ่สูง จักหน่อยก็ออกปลีแล้วดิเนี่ย จักหน่อยก็ออกปลีแล้ว จักหน่อยก็สิได้กินหน่วยแล้วค่ะ งามๆ อวบๆ ค่ะ ค่ะ อันกล้วยน้ำว้าอ่องว่าซั่นเนาะ เอา ต้นน้ำว้าเตี้ย เตี้ยอ่อง เอา <laughs> เอ้ย กล้วยน้ำว้าเตี้ย เอิ้นจั่งซั่นเอาเนาะค่ะเนาะ หน่วยใหญ่ๆ ค่ะ โอ้ หน่วยใหญ่ หน่วยใหญ่คือหยังค่ะ บ่แม่นหน่วยน้อยๆ เด้ ยามใหญ่มายามสมบูรณ์เต็มที่นะ ยายใสเห็นอยู่บ้านอัน บ้านที่ไปขอซื้อเพิ่นนะ น้องสาวไปขอซื้อเพิ่นมา เขาก็แบ่งให้หน่อหนึ่งค่ะ เขาซื้อมาสามหน่อ เขาแบ่งให้ยายใสหน่อหนึ่ง เขาแบ่งให้ยายใสสองหน่อแหม ตุยไปหน่อหนึ่งค่ะ ยังหน่อหนึ่งค่ะ โอ้ยค่ะ จะมันงามอยู่ค่ะ อวบเตี้ย พันธุ์เตี้ยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ พามาเบิ่งกล้วยน้ำว้าเตี้ยนะคะ จากยายใส ชาแนลค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ